ก็มีคำถามมานะครับจากคุณต้นนะครับ ว่าการยกร่องให้ได้รับแดด ได้วันละสิบชั่วโมงอันนี้สำคัญไหมครับ อืม อาจารย์การยกร่องให้ได้รับแดดได้วันละสิบชั่วโมงอันนี้สำคัญไหมครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจความหมายนะยกร่องเพื่อรับแดดเนี่ยหมายความว่ายังไง นะ ก็ โดยปกติเรายังคิดว่าอาจจะเป็นอย่างเช่นว่าเราคิดว่าการยกร่องเป็นการทำให้พืชมันทำให้ดินมันตากแดดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะผมไม่ไม่เข้าใจในคำถามว่าการยกร่องให้ได้รับแดดได้วันละสิบชั่วโมงกับอ้อยนะครับ ไม่น่าจะเกี่ยวกับอ้อยนะครับคือจริงๆอ้อยเนี่ย ต้องการได้รับแสงแดดตัวใบเขาต้องการได้รับแสงแดดแต่ดินไม่น่าจะเกี่ยวดินเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะต้องตากแดดไว้เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อราบางคนก็คิดว่าต้องไปตากแดดไว้เพื่อฆ่าโรคฆ่าแมลง จริงๆเมืองนอกเขาไม่ได้ตากครับเขาก็แค่ไถคลุกแต่เขาจะไม่ไถคลุกลึกเพราะว่าต้องการรักษาอินทรีย์วัตถุเอาไว้เนี่ยต้องเรียนตรงๆว่ากว่าจะสะสมได้เนี่ยใช้ระยะเวลานานมากครับนะครับดังนั้นการที่เราจะไถคลุกพลิกไปพลิกมาลึกๆระดับ สี่สิบเซนห้าสิบเซนหรือ สามถึงสี่สิบ เซนเนี่ยอันนี้อันตรายเหมือนกันต้องเรียนก่อนนะครับพี่น้องเกษตรกรครับจริงๆเมืองนอกเขานิยมจะไถลึกแค่ประมาณยี่สิบห้าเซนคลุกเคล้าไปเพื่อให้อินทรีย์วัตถุอยู่ในชั้นบน เพราะอินทรีย์วัตถุเป็นตัวทำให้รากชั้นบนเนี่ยก็สามารถหาอาหารหาออกซิเจนได้ดีรากชุดบนเนี่ยจะเป็นทำให้ อ้อยโตดีสังเกตไหมครับเวลาฝนตกทำไมอ้อยโตดีรากชุดบนเขาทำงานครับแต่ถ้าเวลาในหน้าแล้งอ้าวอาจารย์บอกรากชุดล่างก็มีหน้าแล้งรากชุดล่างชุดกลางเขาแค่มีเอาไว้เพื่อให้เขาไม่ตายเท่านั้นเองทรงตัวรักษาสภาพแต่รากชุดบนจะเป็นชุดที่ทำให้อ้อยเจริญเติบโตได้ดีดังนั้นอินทรีย์วัตถุเราควรจะสะสมเอาไว้ที่อยู่ในหน้าดินข้างบนนะครับอันนี้ต้องเรียนตรงๆก่อนนะครับดังนั้นเราจะต้องพยายามอนุรักษ์อินทรีย์วัตถุที่อยู่หน้าดินความลึกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูคำถามนะครับ อ๋อ บางท่านก็อาจจะยังมีความคิดว่าปลูกต้องปลูกทิศเหนือไปทางทิศใต้บางคนต้องบอกว่าปลูกรับตะวันครับร่องจะต้องขวางทางทิศตะวันออกไปยันทิศตะวันตกอันนี้เรียนตรงๆว่าอาจารย์กิโดบอกไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นนะครับท่านอาจารย์กิโดบอกไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่า พืชอ้อยเขาใช้การสังเคราะห์แสงจากใบจากทิศไหนก็รับแสงแดดได้ตลอดเพราะใบเขาจะออกรอบตัว ดังนั้นไอ้เรื่องของ ทิศทางว่าเราจะปลูก หันหาตะวันหรือขวางตะวันอันนั้นก็ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่หลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าเราปลูกแนวขวางตะวันหญ้าจะไม่รกอ่าอันนั้นอาจจะมีส่วนนิดนึงนิดเดียวแต่พืชถ้าเราปลูกโตเร็วเนี่ย อ้อยโตเร็วเนี่ยอันนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร นะครับเพราะว่าเราสามารถ จัดการกับวัชพืชได้ง่ายอยู่แล้ว นะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยเล็กๆซึ่ง ผมอยากให้ปลูกตามระนาบของพื้นดินอันนั้นมากกว่า ถ้าถ้าตามใจผมนะครับระนาบหมายความว่าไง ก็คือถ้าเราอยู่ในแถบเขตอีสานเนี่ย มันจะเป็นที่ลักษณะของที่ชันเยอะดินทรายถ้าเราปลูกตามยาวของดินที่มีการเซาะน้ำง่ายเนี่ย มันก็จะทำชะล้างหน้าดินเราไปเร็วแล้วก็ความชื้นก็จะไปเร็ว เพราะน้ำจะไหลทิ้งได้มากส่วนใหญ่ นะครับผมอยากให้ปลูกขวางนิดๆอย่าแต่ไปเอาไปปลูกขวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะทำให้มันบ่าพังเหมือนกัน นะครับเพราะการที่เราไปปลูกขวาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ใช่ดีเหมือนกันอาจจะปลูกแบบสามสิบองศาหรือสี่สิบห้าองศา คือดักน้ำนิดๆเพื่อเป็นการชะลอน้ำน้อยๆนิดหนึ่ง อันนี้ผมเชื่อว่าดี นะครับอันนี้ก็เป็นแนวแนวหนึ่งที่เราทำทดลองทำอยู่เหมือนกันก็เห็นผลว่าดี นะครับอัตราการงอกเสมอกว่า กว่าที่เราปลูกตามยาวของร่องน้ำ นะครับจากสูงไปหาต่ำเนี่ยอันนี้ผมมองเลยว่า อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับดินทรายนะครับเพราะมันมีการชะล้างหน้าดินได้เยอะนะครับแล้วก็อินทรีย์วัตถุไปเร็วมาก แต่ถ้าเราปลูกแบบเบรกน้ำไว้อันนี้ค่อนข้างดูแล้วค่อนข้างดีแต่ถ้าเบรกน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันเพราะมันจะทำให้ร่องเราพังหมดเลยเพราะน้ำเขาจะไม่ไปตามยาวแล้วไปขวางเขาจนเขาก็จะกัดร่อง เขาก็พยายามจะไปของเขาให้ได้เขาร่องอ้อยเราก็เสียหายหมดเหมือนกันผลผลิตแล้วก็ไม่ดี นะครับ อันนี้ผมผมผมว่าเราปลูกในแนวอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็พยายามปลูกให้ยาวเข้าไว้ร่องยาวเข้าไว้เพราะบางท่านนี่ ก็พยายามปลูกให้สั้นๆร่องสั้นๆซึ่งก็มีผลกับการพรวนเหมือนกันการเก็บเกี่ยว นะทำให้การเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวยากต้นทุนในการเก็บเกี่ยวเยอะรถตัดต้องเลี้ยวบ่อยอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับผมว่าปลูกตามแนวร่องยาวๆซึ่งพรวนก็ง่ายต้นทุนในการพรวนก็ถูกนะครับแล้วก็การเก็บเกี่ยวก็ดีนะครับดังนั้น ผมยัง เรื่องนี้หลายหลายหลายเรื่องเนี่ยผมเคยคุยกับเรื่องคุณยูโดเหมือนกันไอ้เรื่องปลูกขวางตะวันตามคุณยูโดก็ไม่ไม่ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ นะครับก็ไม่ได้ดูตรงนี้เป็นหลักลองดูนะครับสำหรับ คำถามในวันนี้ถ้ามีคำถามอะไรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเป็นถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับอันไหนที่เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้มาผมก็พยายามจะตอบ ให้ได้นะครับแต่อันไหนที่ตอบไม่ได้ผมก็จะเก็บคำถามตรงนั้นเดี๋ยวไปถามท่านอาจารย์กิวโดให้อีกทีหนึ่ง นะครับเวลาผมเจอท่านอีกทีหนึ่งผมก็จะถามคำถามให้ นะครับ หลายท่านอาจจะเอ๊ะท่านอาจารย์กิโดตอนนี้ ท่านแข็งแรงดีครับปีนี้ท่านอายุก็แค่แปดสิบเอ็ดเองนะครับแปดสิบเอ็ดเองนะครับอ้อยมือใหม่มีที่ห้าสิบไร่ผมเรียนก่อนครับถ้าเราจะเป็นชาวไร่อ้อยครับอ้อยเนี่ยเป็นพืชที่ต้องไถลึกนะครับแล้วก็งานค่อนข้างหนักไม่เหมือนทำข้าวโพดหรือนาเพราะว่าพวกนั้นจะเป็นเครื่องมือเล็กๆได้นะครับถ้าเป็นผมเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แรงหรือเก้าสิบแรงสักคันหนึ่งนะสมมติถ้าเรามีที่น้อยห้าสิบไร่หรือเจ็ดสิบไร่หรือสามสิบไร่ถ้าให้ผมเลือกซื้อรถไถผมก็ต้องซื้ออย่างน้อยก็ต้องมีเจ็ดสิบแรงขึ้นไปก่อนเพราะว่าอะไรครับอ้าวอาจารย์ทำไมไม่ยืดไม่ซื้อยี่สิบแรงผมเรียนก่อนครับอ้อยต้องไถลึกอย่างที่เรียนไปก่อนว่าต้องไถระเบิดดินดานนะลึกสี่สิบเซนห้าสิบเซนถ้าเราใช้รถแค่ยี่สิบแรงม้าไถไม่ได้ครับไถไม่ได้ครับแต่ถ้าเรามีรถเจ็ดสิบแรงแปดสิบแรงเก้าสิบแรงเพลาเดียวสองเพลาก็แล้วแต่ไถลึกขนาดนี้ไถได้ครับปลูกก็ปลูกได้ครับเราใช้รถเรามีเครื่องปลูกไปซื้อเครื่องปลูกหรือไปเช่าเครื่องปลูกเข้ามาก็ปลูกได้ครับปลูกได้ด้วยตัวเองครับอ้าวพอถึงเวลาการพรวนใส่ปุ๋ยพรวนกำจัดวัชพืชก็พรวนได้ครับแต่ถ้าเราซื้อยี่สิบแรงมาหมดสิทธิ์เลยครับทำอะไรไม่ได้เลยมือสองก็เดี๋ยวนี้ก็ผมเชื่อว่าเพลาเดียวราคามันถูกลงมาเยอะนะเท่าที่ดูดูมาเนี่ยตอนนี้อย่างเจ็ดสิบแรงถึงเก้าสิบแรงเนี่ยเพลาเดียวตอนนี้เห็นก็ขายกันอยู่ สองสาม แสนบาทเองนะซึ่งถ้าคุณไปซื้อรถใหม่ยี่สิบกว่าแรงตอนนี้ที่เขาขายกันก็สามแสนนะไม่ใช่ไม่ใช่คันละห้าหกหมื่นนะไม่ใช่นะก็สามแสนนะแต่อาจจะผ่อนได้เท่านั้นเองแต่ผมผมว่าเชื่อว่าคุณก็กู้ธกสก็ได้อะนะถ้ากู้ธกสมาแล้วก็มาซื้อเพลาเดียวเนี่ยสักหกหก หกพันหก เจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคนะคันหนึ่งก็ สองสามแสนบาทก็ผมว่าจบเหมือนกันนะนะครับผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นมีที่น้อยเนี่ยเล่นเพลาเดียวก่อนก็ได้แล้วก็อย่างน้อยต้องมีเจ็ดสิบแรงขึ้นครับผมแนะนำเลยครับถ้าเป็นเก้าสิบแรงได้ยิ่งดีครับก็คือรถใหญ่ทำงานเล็กได้นะครับแต่ถ้ารถเล็กทำงานใหญ่ไม่ได้ครับแล้วยิ่งทำอ้อยด้วยจบเลยครับคำถามครับอื่นครับ เอส อาร์ ที ซิก เกินสองรอบมีผลกับอ้อยไหมครับไม่มีครับถ้าเราใช้ถูกวิธี เอส อาร์ ที ซิก จะใช้สามรอบสี่รอบใช้ได้ครับไม่มีปัญหาครับแต่ขอแนะนำใช้ เอส อาร์ ที ซิก นะครับเวลาเราพรวนอ้อยที่ยังเล็กอยู่ต้องระวังเรื่องการที่ดินจะไหลลงไปกลบอ้อยอันนี้ต้องระวังมากยิ่งอ้อยกำลังงอกเล็กๆยังไม่แตกกออ้อยระดับสี่สิบวันห้าสิบวันอันนี้เวลาเราจะวิ่งเขาผมแนะนำว่าให้ขยับขาคู่ในออกให้กว้างๆหรือไม่งั้นก็ถอดขาคู่ในออกไปเลยนะครับขาที่แคบที่สุดคู่นั้นน่ะปกติเขาจะตั้งไปประมาณแปดสิบเซนถ้าจำไม่ผิดผมแนะนำว่าให้ขยับออกให้กว้างเพราะว่าขาคู่นี้แหละจะทำให้ดินมันไหลลงไปหมกอ้อยซึ่งอันตรายแต่ถ้าไม่ถอดออกก็ต้องวิ่งช้าๆเพราะถ้าวิ่งช้าเนี่ยดินจะไหลลงไปน้อย นะครับอ้อยที่กำลังงอกก็ไม่มีผลกระทบอะไรแต่ถ้าเราวิ่งเร็วปุ๊บดินจะสาดเข้าไปพูนโคนปุ๊บคราวนี้อ้อยที่กำลังจะงอกมันโดนดินหมกปุ๊บอันนี้อาจผลเสียหายแน่นอนแต่พออ้อยงอกหมดแล้วสองเดือนครึ่งนะฮะอ้อยเนี่ยส่วนใหญ่งอกหมดประมาณสองเดือนครึ่ง นี่ก็คืออ้อยเริ่มขึ้นจนเกือบหมดแล้วอันนี้เราสามารถวิ่งเร็วได้อันนี้หลายท่านยังไม่เข้าใจเรื่องความลึกการใช้ เอส อาร์ ดี ซิก ความลึกนึกก็คิดว่าเอ๊ะเราพรวนลึกๆจะดีต้องเรียนก่อนครับยิ่งพรวนลึกหญ้ายิ่งรกครับท่านเคยสังเกตไหมยิ่งพรวนลึกหญ้ายิ่งรกอ้าวอาจารย์ทำไมพูดอย่างนั้นนะจริงครับเพราะเมล็ดหญ้าที่อยู่ข้างล่างแล้วมีความชื้นเราไปงัดมันขึ้นมาแต่ถ้าเราพรวนตื้นๆครับ ห้าเซนหรือเจ็ดเซนข้างหน้าดินมันแห้งครับ เมล็ดพืชที่อยู่ตรงนั้นมันไม่งอกครับมันงอกไม่ได้ครับเพราะดินมันแห้ง พอเราเราพรวนผ่านไปปุ๊บเราพรวนเหมือนพรวนดินแห้งครับหญ้าตายตายเลยเมล็ดที่มันจะงอกอีกมันงอกไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีแต่ดินแห้งอยู่ข้างบนนะครับแล้วความชื้นเราเสียไหมไม่เสียด้วยแต่ต้องพรวนตอนในขณะที่วัชพืชเล็กๆนะครับมีใบแค่สักใบสองใบเล็กๆใบเล็กๆสองใบ ไม่ใช่มากับแบบ ท่วมเอวแล้วไปพรวนแล้วอาจารย์บอกโอ้ไหนไหนบอก เอส อาร์ ดี ซี ควรดีไม่ใช่นะครับลูกหญ้าลูกหญ้าเบี้ยเล็กๆสักเบี้ยสองเบี้ยเราเราไม่ต้องไม่ต้องไปรอให้มันงอกทั้งแปลงนะ แค่เราเดินลงไปในแปลงเราเห็นเบี้ยสองอันเนี่ยพรวนได้เลยครับแสดงว่าข้างล่างกำลังขึ้นเพียบละ ไม่ต้องไปรอให้มันขึ้นทั้งแปลงไม่จำเป็นครับอันนั้นอาจจะไม่ทันละเดี๋ยวไปถ้าเราไปคนบางท่านทำ ห้าหกร้อยไร่ปลูกไอ้แปลงสุดท้ายน่ะจะไม่ทันละ มันจะไม่ใช่สองใบแล้วมันจะเป็นสิบใบแล้วคราวนี้รากจะยาว เดี๋ยวจะไถไม่ออกคราวนี้จะเสียตังค์แล้วดังนั้นเราใช้ เอส อาร์ ที ซี ต้องใช้เป็นอ้อยเล็กก็ต้องช้าวิ่งช้าแต่ถ้าอ้อยใหญ่ก็วิ่งเร็วแล้วก็ความลึกก็แนะนำครับ เจ็ดเซนหรือแปดเซนพอของปลายเล็บนะวัดจากปลายเล็บนะเราตั้งระดับล้อระดับความลึกได้นะครับแล้วก็พรวนลึกแค่ตรงนั้นความชื้นไม่เสีย วัชพืชออกดี นะครับแล้วก็วัชพืชใหม่ก็ไม่งอกด้วยตายจริงสะอาด confirm ครับนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยครับทุกๆท่านครับ พยายามรักษาสุขภาพนะครับ Social Distancing นะครับการ์ดอย่าตกอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราอยู่ร่วมกันในสังคมเราก็ต้องระแวดระวังช่วยเหลือกันครับนะครับแล้วประเทศเราก็จะไปรอดก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งก็หวังว่าพวกเราจะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีนะครับสำหรับปีนี้โรงเรียนที่ท่านอยากจะมาเรียนกันก็เรียนก่อนว่าน่าจะเป็นช่วงของเดือนกรกฎาคมเพราะช่วงนี้น่าจะยังเปิดโรงเรียนไม่ได้ครับเพราะเห็นทางรัฐบาลก็โปรโมทว่าเดือนหน้ามิถุนายนเนี่ยวัคซีนจะเข้ามาเยอะมากนะครับดังนั้นก็ท่านไหนที่คิดจะมาเรียนก็ท่านต้องฉีดวัคซีนด้วยนะครับเพราะถ้าท่านไม่ฉีดวัคซีนเราก็คงยังทำใจลำบากเหมือนกันว่าท่านจะได้มามีโอกาสมาเรียนหรือเปล่าโรงเรียนเราก็กรกฎาก็กรกฎาสิงหากันยาครับสามเดือนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหกรุ่นถึงแปดรุ่นอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาเรียนมาได้รับความรู้วิชาการของคุณกิโดนะครับห้าปัจจัยเป็นยังไงห้าขั้นตอนเป็นยังไงรายละเอียดลึกๆเป็นยังไง ก็สมัครมาเรียนได้ครับที่โรงเรียน ของเรานะครับ ผ่านทางเว็บไซต์เราได้ครับเรามีเว็บไซต์บริษัทนครสวรรค์สตีลจำกัดเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับติดต่อทางอาจารย์แชมป์ก็ได้ครับ ติดต่อเซลล์ก็ได้ครับนะครับเซลล์ที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรอยู่นะครับติดต่อได้เลยนะครับจองได้เลยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกแน่นมากๆครับโรงงานน้ำตาลหลายโรงที่จองมาเนี่ยก็ยังเป็นห่วงกันอยู่ว่าจะแบ่งที่นั่งกันยังไง เพราะแต่ละโรงแต่ละโรงก็ จองกันแบบเต็มพิกัดเหมือนกันปีนี้ก็คงต้องแบ่งๆกันนะครับเพราะว่า ต้องเรียนก่อนโรงเรียนเราเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็สำหรับโรงเรียนเนี่ยต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่า คนไหนที่อยากจะเรียนต้อง ผ่านกระบวนการคัดนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีเกณฑ์ในการคัดนักเรียนเหมือนกันเพราะว่างบประมาณปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเราจ่ายให้กับนักเรียนเนี่ยท่านหนึ่งตกประมาณ สองถึงสามพัน บาทต่อท่านซึ่งก็มีจำนวนจำกัดจริงๆครับงบประมาณนี้ก็มาจากไหนก็ มาจากงบประมาณของบริษัทนครสวรรค์สตีลเราแหละนะครับเป็นการคืนกำไรให้กับสังคมนะครับสังคมที่มีความรู้สังคมที่เป็นนักธุรกิจชาวไร่อ้อยทำแล้วมีกำไรก็ประเทศชาติก็เจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำให้สังคมเราแข็งแรงขึ้นมาผมเชื่อเหลือเกินเกษตรกรที่มีความรู้ก็จะทำให้ สามารถนำพาครอบครัวได้ไปสู่ความสำเร็จได้ก็คือมีลืมตาอ้าปากได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีฐานะการเงินการงานที่ดีนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางบริษัทนครสตีลนครสวรรค์สตีลเราภูมิใจมากๆในการที่เราอยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับอันนี้ก็ด้วยความจริงใจครับ เราเราเปิดอบรมมาเนี่ยไม่เคยมีสิ่งอื่นแอบแฝงครับไม่มีเราไม่มีไม่ไม่มีเจตนาตรงนั้นจริงๆเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นสโลแกนแล้วก็เป็นแกนหลักของเรานะครับงบประมาณมีแค่ไหนก็ใช้แค่นั้นสอนแค่นั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับปีที่แซปีที่ผ่านมาโรงเรียนเราก็ได้รับการอนุเคราะห์จากโรงงานน้ำตาลประจวบ ซึ่งก็ท่านก็ได้ส่งนักเรียนมาเรียนกับเราเป็นประจำทุกปีแทบจะทุกปีนะครับ ท่านก็เห็นว่าค่าใช้จ่ายในการจัดอบรมปีหนึ่งปีหนึ่งก็หมดเยอะมาก ท่านก็ใจดีครับท่านปีที่แล้วท่านก็ช่วยเรามาทุกรุ่นเลยอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับทาง ผู้บริหารโรงงานน้ำตาลประจวบนะครับที่อุตส่าห์ช่วยเราแรกๆเลยอันนี้ถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ใจดีรายแรกๆเลยที่ช่วยเรานะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเราก็อยากจะเห็นสิ่งดีๆตรงนี้ เกิดขึ้นกับสังคมเรานะครับกับโรงงานน้ำตาลอีกตั้ง สามสี่ห้าสิบโรง ที่ส่งนักเรียนมาเรียนกับเรานะครับอยากจะเห็นความร่วมมือตรงนี้แหละครับโดยที่เราไม่ต้องขอ นะครับอยากไม่อยากจะใช้คำว่าขอนะครับอยากจะเห็นด้วยความตั้งใจเต็มใจร่วมมือกัน สร้างสรรค์สังคมการทำไร่อ้อยของเราให้เป็นนักธุรกิจชาวไร่อ้อย ให้เป็นเกษตรกรที่ยั่งยืน แล้วคำว่า ชาวไร่อ้อย มั่งคั่ง โรงงานน้ำตาลมั่นคงอันนี้จะเกิดขึ้นกับสังคมของเรา นะครับ ก็ครับ ก็เดี๋ยววันต่อๆไปก็จะพยายามมาให้ความรู้เรื่อยๆนะครับลงทีละหัวข้อที่ลงทีละปัจจัยเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องธาตุอาหารเดี๋ยวจะมาลงให้ทีละข้อ นะครับก็พยายาม แต่ต้องเรียนก่อนว่าอาจารย์ก็ภารกิจเยอะนะครับช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ บางวันอาจจะมาไลฟ์บางวันอาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วก็พยายามติดตามกันนิดนึงก็แล้วกันครับ ก็สุดท้าย นะครับ ก็ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยเรามีความสุขความเจริญครับ อยู่ดีกินดีครับปลอดจากโควิดครับ นะครับแล้วก็ได้รับวัคซีนไวๆครับ วัคซีนถือเป็นอีกหนึ่งความหวังของพวกเรา นะครับ แล้วก็เราก็จะได้มาพบกันใหม่ติดตามในช่อง NKS YouTube ก็ได้นะครับเรามี YouTube ด้วย นะครับเรามีช่อง YouTube เราสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของ NKS ได้นะครับแล้วก็ TikTok แล้วก็มีใน Facebook ด้วยแล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยเรามีช่องทางเยอะแยะเลย ซึ่งเราอยากให้พวกเกษตรกรเราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ไปค้นคว้าไปหาความรู้จากใน แหล่งของพวกพวกนี้แหละครับใน YouTube ในของของของบริษัทเรานะครับ ก็สุดท้ายก็ขอให้พวกเรามีความสุขความเจริญนะครับ พบกันวันใหม่ครับสวัสดีครับ